ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM เช่นเคยโอ้เย่นะครับในเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่วันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่นะครับก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็จะเจอเลยนะฮะนี่นะครับเซิร์ฟนี้นะครับรองรับคนได้ประมาณ 64 คนนะครับส่วนแนวทางเซิร์ฟนะครับเป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นแนว Serial Roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปเลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะก็อย่าลืมเข้าเล่นกันได้นะครับส่วนทางเซิร์ฟนะมี whitelist หรือเปล่านะครับก็มีนะครับสามารถไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะโอเคก็ฝากด้วยกันนะครับส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเดี๋ยวพี่ไปพูดกันในเซิร์ฟแล้วกันนะครับว่ามีระบบอะไรกันบ้างนะครับโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับแล้วก็ทำการกด Connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะพอเราเข้ามาใช่ไหมเราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับเมื่อเข้ามาครั้งแรกเลยนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะตัวละครของเราเรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวกหมอเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะพี่ก็แต่งตัวประมาณนี้เลยนะครับก็หล่อหน่อยนะฮะโอเคส่วนนะครับเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีของเด้งเข้าตัวทันทีเลยนะครับของเริ่มต้น เรายังไม่สนใจตรงนั้นนะครับเรามาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด F1 F1 ก็จะเป็นโทรศัพท์ F2 ก็จะเป็นกระเป๋านะครับของในกระเป๋านะครับมีอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีเงินนะเซิร์ฟนี้นะครับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทนั่นเองนะครับอันนี้คือเงินเริ่มต้นเลย แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นบัตรประชาชน แล้วก็ใบขับขี่นะครับแล้วก็จะมีกาชารถเริ่มต้นนะครับมาให้1ลูกเลยนะนี่นะครับแล้วก็มีกาชาเริ่มต้นนะครับสุ่มของทั่วไปนะครับจำนวน5ลูกนะครับแล้วก็จะมีขนมปังมีน้ำนะครับแล้วก็มีบัตร reskin หรือว่าบัตรศัลยกรรมนะมาให้1ใบนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมากด F3 นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันท่าทางต่างๆนะครับก็ลองเล่นกันดู นี่ก็แบบคล้ายๆแบบกอดอกอะไรหน่อยนะ act หน่อยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมากด F5 นะครับก็จะเป็นเมนูทั่วไปนะครับอันนี้เป็น ID เมนูนะครับก็ดูบัตรประจำตัวของเรา ตามนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ต่อมากด F7 F7 ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับแล้วก็ F9 ก็จะเป็นราคาตลาดโลกนะครับ Economy อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เพชรนะครับ1เม็ดขายได้ประมาณ933 บาทนะฮะ แล้วก็กระหล่ำแพ็คก็41 บาทประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อมากดF10 ก็จะเป็นอุ้มขี่หลังแบกจับเป็นตัวประกันนะครับกด F11 F11 ก็จะเป็นการรับของรายวันนะครับวันแรกที่เราเข้ามานะครับเราก็ทำการกดรับเลยนะเราจะได้เงินเพิ่มนะครับประมาณ300 บาทนะคุณผู้ชม ได้มาแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะแล้วก็กด delete ก็จะเป็น scoreboard นะครับก็จะมี ID นะครับมีชื่อนะเบอร์นะครับแล้วก็ตำแหน่ง จำนวนคนออนไลน์กี่คนนะฮะประมาณนี้เลย อันนี้ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนะอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟนะว้าวดูดิ เหมือนแบบว่าเราอยู่ในแห่งโลกอนาคตเลยคุณผู้ชมเฮ้ยมียานอวกาศเต็มไปหมดเลยนะครับ มาครับเรามาทำการเปิดแผนที่ดูก่อนนะอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะฮะว้าวประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม เท่ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราทำการเปิดกาชารถเริ่มต้นกันก่อนดีกว่านะครับนี่โอเคกดใช้ไปเลย โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้เป็นคันนี้มานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกาชาทั่วไปนะครับนี่ ว้าวเราได้เป็นกล่องซ่อมรถมานะครับเดี๋ยวพี่ทำการเปิดอีกสักลูกหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคครับรอบนี้เราได้เป็นขนมปังนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเปิดลูกสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชม ลูกสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ โอเคครับรอบนี้เราได้เป็นอะไรอ่ะของในร้านคืออะไรอ่ะนี่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอเคตอนนี้พี่ก็จะเหลือกาชานะครับประมาณ2ลูกก็จะเก็บเอาไว้แล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาเป็นครอบครัวหรือว่ามาเป็นแก๊งนะครับอย่างเช่นมา5คนนะครับจนถึง10คนนะครับก็รับรถทำงานนะครับ1คันเลยนะก็ประมาณ50โล1คันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามา8คนขึ้นไปนะครับรับบูปินนะตีอาวุธฟรีนะครับเซิร์ฟนี้ลงสูตรแก๊งฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชมนะครับส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟนะก็จะมีระบบ Warzone นะครับฝึกซ้อมต่อยนะครับส่วนจุดวาร์ปนะครับก็จะอยู่ที่สวนสาธารณะนะน่าจะตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไป โอเคแล้วก็กิจกรรมภายในเซิร์ฟนะก็จะมีชิงธงเก็บ airdrop แล้วก็จะมีกิจกรรมแข่งรถด้วยนะครับมี map สนามแข่งด้วยนะ โอเคน่าจะเป็นจุดนี้หรือเปล่านะครับ โอเคนี่เลยนะโอเคเราก็ทำการกดตัว E เพื่อทำการวาร์ปไป โอเคตอนนี้พี่ก็วาร์ปมาแล้วนะฮะนี่นะครับมี map สนามแข่งรถด้วยว่ะเฮ้ยโคตรเท่คุณผู้ชม สามารถมาประลองแข่งรถตรงนี้ได้นะคุณผู้ชม โอเคแล้วก็กดกลับก็กดกลับที่เดิม นี่เลยนะครับทำไมจุดวาร์ปมันมาอยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะ โอเคส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟนะก็จะมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับก็จะมีตำรวจแล้วก็หมอแล้วก็ช่างนะครับ รับหน่วยงานจำนวนมากเลยเซิร์ฟนี้นะครับเพราะว่าเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้าขายอุปกรณ์นะนี่เลยนะครับก็จะมีบัตรขุดหินเครื่องเจาะอะไรประมาณนี้นะครับ มีดฆ่าอมองอัดประมาณนี้เลยนะครับถุงมือเก็บกล้วยนี่ทำการซื้อไว้เลยแล้วก็ที่เก็บส้ม พวกขุดปูนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะตอนนี้เราก็เหลือตังค์ประมาณเท่าไหร่2,000นะครับโทรศัพท์เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โทรศัพท์ 2,000 เอ้ยไม่ซื้อก่อนนะเงินจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับอยู่ในเซเว่นเลย นี่นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ เซิร์ฟนี้ก็ลงกาลาดตัวนี้ไปนะครับนี่เลยนะก็จะมีปั๊มปตทนะครับมีร้าน KFC มีเซเว่นนะก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำการเบิกรถกันดีกว่าคุณผู้ชมรถที่เราได้มาฟรีนะครับนี่ก็เป็นคันนี้เลยนะ โอเคกดตัว K สตาร์ทรถ แล้วก็จุดเก็บรถมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอเคจุดเก็บรถก็อยู่ตรงนี้เลยนะ กดตัว E นะครับรถก็จะเก็บเข้าไปในโกดังของเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีรถ mod ด้วยนะเดี๋ยวพี่ทำการเสกรถ mod แป๊บหนึ่ง นี่เป็นคันนี้เลยนะครับ R35 นะโคตรเท่คุณผู้ชม โอเคกดตัว K สตาร์ทรถนะครับ นี่เสียงอย่างโหดนะครับเดี๋ยวทำการเบิ้ลให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวกลัวกันหนวกหูนะครับกดตัว B คาดเข็มขัด แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างไป let's go โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับก็ทำการลงจากรถเลยนะ โอเคแล้วก็ทำการเดินเข้าไปดูกันนะครับ โอเคก็ทำการกดตัว E เปิดมาก็เป็นราคา 8,000 เลยนะคันนี้ประมาณ30 โลนะครับ อันนี้ 18,000 นะครับรถ20 โลนะ ประมาณนี้เลยนะก็ลองมาเลือกกันดูนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้คันไหนนะครับก็ต้องไปทำอาชีพนะครับถูกกฎหมายแล้วก็เก็บเงินหรือไม่ก็ไปทำงานผิดกฎหมายก็ได้นะมีรถสปอร์ตด้วยนะอุ้ยมี BM ด้วยว่ะเป็นรถ mod นะครับคันนี้ประมาณ 800,000 นะ โอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจที่อื่นกันดีกว่านะครับแล้วก็ต่อมานะครับงานผิดกฎหมายภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีจกปูนตัดสายไฟแล้วก็มีจกตามร้านด้วยตกฉลามนะครับขโมยของในร้านค้านะครับแล้วก็ปล้นร้านค้า ประมาณนี้เลยนะครับส่วนงานถูกกฎหมายนะครับก็จะมีตกปลาฆ่าหมูฆ่าวัวนะครับขุดเหมืองขุดน้ำมันเกี่ยวข้าวเก็บสับปะรดเก็บแครอทนะเก็บกะหล่ำเก็บกล้วยนะครับเก็บข้าวโพดนะแล้วก็เก็บสตรอเบอรี่ตัดไม้ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะแล้วก็มีอีกนะครับเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปที่สอนอกันดีกว่านะครับไปดูว่าสอนอลง map ประมาณไหนหรือว่าตกแต่งประมาณไหนไป let's go ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอแล้วนะครับนี่เลยก็เป็นสอนอ map ใหม่นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะไปแล้วก็เข้าไปดูข้างในกันคุณผู้ชม หวังว่าประตูคงไม่ล็อก ประตูไม่ล็อกนะครับนี่ด้านในก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะสวยงามมากๆเลย แล้วก็ต่อมานะครับโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้ โอเคโรงพยาบาลก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราจะไปดูตรงจุดนี้ก่อนนะครับว่าเป็นจุดอะไรไป โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนโรมันนะครับตรงนี้พี่จะเรียกว่าเป็นสวนโรมันแล้วกันนะ สวนยุคเก่าๆนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีตลาดโลกด้วยนะครับนี่ โอเคก็มีคนเอาของมาปล่อยนะครับเต็มเลย แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดขายของรวมนะครับ คือจุดรับซื้อนั่นเองนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีโต๊ะป๊อกเด้งให้เล่นกันด้วยนะครับ มีแค่2โต๊ะนะครับนี่ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุด warp ไปยัง war zone นะครับนี่ ไปแล้วก็ไปที่ war zone กันนะครับเสียเงินด้วยนะประมาณ100 บาทนะครับในการ warp นี่นะครับก็เป็นโดม war zone ที่อยู่ตรงนี้เลยนะที่ทะเลทรายนะครับนี่กลางแม่น้ำเลยนะ โอเคส่วนวิธีการกลับนะครับก็โอเคกดเหมือนเดิมนะกด E ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่เลย โรงพยาบาลก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีจุดอะไรด้วยก็ไม่รู้นะด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้เป็นจุดอาบน้ำนะครับแล้วก็มีร้านค้านะครับแล้วก็ไอตัวขาวๆนะครับก็จะเป็นจุดศัลยกรรมนะประมาณนี้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะตัวรูปตัว P นะครับก็จะเป็น process รวมนะครับแล้วก็ไปสำรวจที่นั่นกันดีกว่าไป ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับก็จะมีคนอยู่ด้วยนะครับนี่เลยนะเนี่ยอย่างเช่นคนนี้นะครับเขาก็กำลัง process อยู่นะครับอันนี้เป็นจุดตีหินนะ process จุดตีหินอยู่ โอ้โคตรเท่เลยว่ะคุณผู้ชมดูดีนะครับเมืองแบบว่าแห่งโลกอนาคตชัดๆเลยนะนี่มองไปโคตรสวยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านตัดผมนะทั่วไปเลยนะแล้วก็อู่ช่างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อ่ะแล้วก็ไปสำรวจที่อู่ช่างกันไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างกันแล้วนะครับนี่เลย นี่ก็คืออู่ช่างนะครับก็เป็นแมปใหม่นะคุณผู้ชม โอเคก็จะมีสระน้ำด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะเซิร์ฟนี้นะครับก็แต่งรถนะด้วยช่างนะครับเราไม่สามารถแต่งรถได้นะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับภายในเมืองตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดคาสิโนนะอยู่ตรงนี้เลยนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะก็จะเป็นตกปลานะครับแล้วก็เลเบลนะครับเลเบลเซิร์ฟนี้ก็น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวทำการขับรถไปที่นี่กันไป เฮ้ยออดี้เย็ดเคโคตรเท่เลยว่ะนะครับ โอ้เมื่อกี้น่าจะเป็นนายกหรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เลเบลแล้วนะครับนี่ เลเบลก็จะเป็น map นี้นั่นเองนะครับเลเบลก็จะอยู่ชั้นใต้ดินนะคุณผู้ชม ด้านขวาตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะโอเคไม่น่าจะมีนะครับโต๊ะครับน่าจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับอ๋อนี่ไงมีตู้เซฟด้วยนะครับหรือว่าตู้นิรภัยนะครับเอาของมาฝากตรงนี้ได้เลยนะ โอเคส่วนโต๊ะ craft นะครับก็จะอยู่ข้างในตรงนี้ นี่เลยนะโต๊ะ craft ทุกอย่างได้ที่นี่ นี่กุญแจตู้เซฟนะครับวิทยุ หมวดบัตรนะบัตรกงบัตรแก๊งอะไรเงี้ยเครื่องสื่อสารนะครับแล้วก็มีบูปิน หมวดแฟชั่นก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายบนหัวนะครับ อันนี้ก็ไม่มีแล้วนะส่วนด้านซ้ายมีหรือไหม ไม่มีนะประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ขอเปิดแผนที่ดูก่อน ไปทำอาชีพอะไรกันดีตรงนี้ก็จะเป็นเก็บแครอทแล้วก็เก็บทุเรียนนะครับพี่ทำการซื้ออุปกรณ์อะไรมาวะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับมีที่เก็บส้มแล้วก็ถุงมือเก็บกล้วยนะครับ พวกขุดปูนะครับแล้วจุดเก็บปูอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอ๋อเก็บปูก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเราทำการไปเก็บปูกันดีกว่าคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับด้านขวาก็จะเป็นจุดเก็บปูนะครับพี่ก็ทำการจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคนี่ก็จะเป็นปูนะครับจุดเก็บปูโอเคนี่คือปูใช่ไหมเนี่ยโอเคกด E เพื่อทำการเก็บ โอเคแล้วก็ได้ปูมาแล้วนะครับก็จะเป็นปูนี้เลยนะปูม้านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับส่วนกระเป๋านะครับก็จะมีน้ำหนักด้วยนะครับกระเป๋าเราเก็บได้ประมาณ100 โลนะฮะ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นอาชีพถูกกฎหมายนะใครๆก็สามารถทำได้ โอเคครับก็ไปบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะส่วนทางเซิร์ฟนะครับก็มี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันนะส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟนะก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ map สวยด้วยนะครับสังคมน่าจะดีนะถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันโอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนค่ะนะครับแล้วเจอกันใหม่ดูบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก